สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกับมีสโมอีกแล้วนะคะเนาะชื่นชอบวิดีโอของมีสโมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องยูซูมีสโมด้วยนะคะมื้อนี้มีสโมสิพาท่านผู้ชมมาเล่นเกมการพนันจากของประเทศฝรั่งเศส มื้อนี้มีสโมสิพาท่านผู้ชมมาขูดจ้าเล่นเกมขูดเนาะค่ะเนาะ เลข1 2 3 4 4หาเบอร์ตรงนี้ให้มาชนกับเบอร์ใดเบอร์หนึ่งก็ได้จ้าอยู่ฝั่งนี้เฮาสิได้เงินเนาะค่ะเนาะคันบ่มีเบอร์ชนเลยก็คือว่าแป้วเนาะค่ะ แปลดูค่ะ คือว่า บ่ได้เงินเนาะค่ะ มีสโมลงทุนมาในจำนวน1แผ่น2แผ่น3แผ่น4แผ่น4แผ่นมีสโม ซื้อมาในราคาแผ่นละ5ยูโรจ้ะ เป็นจำนวนเงิน20ยูโรค่ะบ่รู้ว่าจำนวนเงินไทยเท่าใดเนาะค่ะเนาะประมาณ700กว่าบาทค่ะ มาลองเบิ่งเนาะจ้าเนาะว่ามีสโมสิถูกเลขบ่ค่ะถูกหวยขูดบ่เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยว มาชมกับมีสโมเลยจ้า มาลองเล่นหวยกับมีสโมเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวมีสโมสิขูดเบิ่งก่อน36 25 1 26อ้าวเลขคล้ายๆกันแต่เนาะ22นี่จ้ามันสิเป็นเลขฝั่งนี้แม่นบ่ เลขฝั่งนี้เบิ่งมีสโมสิเอาให้เบิ่ง36 26 1 22 25ให้มาชนตรงนี้เนาะจ้าเนาะว่ามันสิมีบ่ ขูดเบิ่งเนาะจ้า โอ้ย เลข16แป้วไปแล้วจ้าคันมีสโมสมมุติว่าอยู่ฝั่งนี้มันมีเลข16มาจ้าตรงนี้เป็น16มีสโมก็ได้10ยูโรจ้านะ ลุ้นกันต่อไปจ้า โอ้ย33มีเลข22จ้าว่าซั่นมิสโมก็สิได้5ยูโรจ้า <laughs> มาลุ้นไป34ไม่มี3ไม่มี14ไม่มี24โอ้ยมี25กับ26จ้า32บ่มีเนาะค่ะเนาะ21บ่มีจ้ามี22สิถืกบ่เนาะนี่เนาะ11บ่มีโอ้ยสงสัยสิแป้วแล้วจ้าท่านผู้ชมจ้า40บ่มี9บ่มี23บ่มี12บ่มีจ้ามีแต่22 19บ่มี แป้วชวดฉลูขานเถาะละมั้งนี่จ้ะเนาะ28บ่มีมีแต่26 8บ่มี 31ไม่มีค่ะ โอ้ยท่านผู้ชมจ๋า พลาดไปแล้ว5 ยูโรนะจ้าเนาะ มาเบิ่งว่า ใบที่สองมีสโมสิถูกหวยบ่จ้าเนาะ ถือกินไปแล้วหนึ่งใบเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันใบที่สองจ้า ใบที่สองมึงเนาะจ้าเนาะว่ามันสิถือบ่จัก5 ยูโรบ่ สิได้กำไรขึ้นบ่จ้า20 ยูโรนี่ โอ้ยเลขก็ออกมาจั่งซี้เนาะนี่เนาะ เด้อจ้า มีเลข30 32 12 35แล้วก็ เลข2เนาะจ้าเนาะมาลุ้นกันว่ามันสิมีบ่เนาะจ้าเนาะ โอ้ย37ตั้งว่า5,000เลยจ้าท่านผู้ชมจ๋า23บ่มี25ก็บ่มี19ก็บ่มี39ก็ไม่มีค่ะ13ไม่มี16ไม่มี9ไม่มี18โอ้ยไปแล้วจ้าท่านผู้ชมจ๋า36บ่มี11บ่มีมีแต่12 6ก็บ่มีจ้าท่านผู้ชมจ๋า27ก็บ่มี เลข1ก็บ่มี มีใบมาหันนี่เนาะเลขทุกเลขเลย21ก็บ่มีจ้า31ก็บ่มี28ก็บ่มี โอ้ลาลาโอ้ลาลาโอ้ลาลา29ไม่มีค่ะ โอ้ยท่านผู้ชมจ๋าไปอีกแล้วจ้า ไปอีกแล้วใบหนึ่งเนาะค่ะเนาะเบิ่ง แป้ว เดี๋ยวมีมาตรวจอีกรอบหนึ่ง ติ๊กตอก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  ไปละจ้ะใบที่สอง มาค่ะมาชมใบที่สาม เดี๋ยวพี่โมสิหาเลขแบบใหม่38มาจ้ะ3อุ้ย38พี่จ้ะ อ้ายมีผู้ถึกเลข ได้10 บาทจ้าได้10 ยูโรเดี๋ยวเพิ่งเด้อเพิ่งเด้อเพิ่งเด้อ38อันนี้ก็38ถูก10 ยูโรจ้า แต่มันสิมีรุ่นต่อบ่เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเอาไปต่อ12มาจ้า11ได้ ตอนนี้ตีทุนเข้ามาได้10 ยูโรจ้า หวยขูดฝรั่งเศสเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวมีสโมสิขูดไปเรื่อยๆขูดจนให้หมดทุกเบอร์เลย ขูดจัดให้หมดทุกเบอร์เลยจ้ะ มา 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 มาลุ้นหวยกับมีสโมจ้ะ หวยขูด ตัวนี้ 17 บ่มี มีแต่ 18 ท่านผู้ชมเอ้ย กับเลข 7 29 บ่มี มีแต่ 39 16 16 บ่มี มีแต่ 15 36 เฮ้ย มีแต่ 26 37 39 แป้ว พลาดไปจ้ะ กะได้ขึ้นมาใบหนึ่งจ้ะ ได้เลข 38 เนาะจ้ะเนาะ สรุปแล้ว 38 38 เบิ่งชัดๆ เด้อจ้ะเด้อ 38 38 ได้ 10 ยูโรจ้ะ แผ่นนี้ได้ 10 ยูโร เดี๋ยวมีสโมตรวจเบิ่งเลขอีกรอบหนึ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ มี 15 บ่มี 16 จ้ะ มี 18 มีหมดคู่เบอร์ มาค่ะ มาอีกใบหนึ่งเนาะจ้ะท่านผู้ชม ใบนี้คือกันเนาะจ้ะเนาะ เลข 3 ก็ให้ก็เป็นเลข 3 จังซี่เนาะนี่เนาะ 25 17 11 มีบ่ 3 มีบ่ 3 มีบ่ 3 3 มีบ่ค่ะ โอ้ย มีแต่เลข 1 ล่ะ โอ้ย เลข 2 ตั้งว่า 20 ยูโร เสียดายหายแท้เนาะท่านผู้ชมจ๋า มีบ่ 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 3 โอ้ย มีเลข 4 จ้ะ ลุ้นอีกเบอร์หนึ่ง 36 มีบ่เอ่ย บ่มีเนาะจ้ะเนาะ 39 บ่มี 27 27 แล้วก็เลข 8 บ่มี โอ้ย ขาดทุนไป 10 ยูโรจ้า เบิ่งเด้อจ้าเด้อ สรุปแล้วขาดทุนไป 10 ยูโรจ้า เบิ่ง 33 32 18 37